ทำยังไงถึงเปลี่ยนจากคนคิดลบกลายเป็นคนคิดบวก สงสัยไหมคะ เวลาที่เราคิดว่าเออเนี่ยเราอยากจะคิดบวกนะ แต่ว่าในสมองของเราเนี่ยก็ผุดความคิดลบขึ้นมามากมายเลย แล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้เราเป็นคนคิดบวกได้บ้างนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าทำไมเราถึงจะคิดลบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความคิดที่ผุดขึ้นมานะคะ มักจะเป็นความคิดที่เรากลัวนะคะ มันเป็นปกติของอัตโนมัติของร่างกายที่เราจะมีการ protect ตัวเองทำให้เราเนี่ยชอบคิดลบไปก่อนว่าเหตุการณ์ถ้ามันเกิดแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แย่ๆทำให้เราเนี่ยต้องมีการ protect ตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนคิดบวกเนี่ยจะต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ โดยเริ่มนะคะจากการที่เราเนี่ยพูด self talk ในด้านดีกับตัวเองก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมตัวเองว่าเออเนี่ยฉันสวยนะเออฉันเป็นคนเก่งนะ ชื่นชมสิ่งที่อยู่รอบข้างค่ะ โดยการเริ่มเขียนคำขอบคุณนะคะ อาจจะเริ่มจากวันละ 3 คำ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ให้เริ่มจากการเขียน small win ด้วยค่ะ small win คืออะไร small win คือการที่เราเขียนว่าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรสำเร็จเล็กๆแล้วบ้าง อาจจะแค่ว่าฉันตื่นเช้าขึ้น 5 นาที อันนี้ก็จัดเป็น small win หรือว่าวันนี้ฉันออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอีก 10 นาที อันนี้ก็เป็น small win ของคุณค่ะ ให้คุณได้ค่อยสะสมนะคะ ความรู้สึกดีๆ ความคิดเชิงบวกของคุณในแต่ละวันให้มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงอีกอย่างที่สำคัญก็คือคุณเนี่ยต้องมีสติในการที่จะดูเหตุการณ์ค่ะ ให้เปลี่ยนจากการความคิดที่ว่าคุณเนี่ยเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ อย่างเช่น เออเนี่ยมีคนมาว่าฉันอะเออฉันเป็นเหยื่อเลยอะแบบว่าฉันรู้สึกแย่ ฉันรู้สึกไม่ดีเพราะมีคนมาว่าฉัน แต่ถ้าคุณกลับใหม่นะคะ คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ ให้คุณเนี่ยเป็นผู้เลือกมอง คุณอาจจะมองว่าการที่คนคนหนึ่งมาว่าคุณเนี่ยเขามาจะให้ lesson หรือให้การเรียนรู้อะไรกับคุณว่า คุณเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไร หรือคุณต้องปรับปรุงตรงไหน หรือว่าการที่เขามาว่าคุณเนี่ยเป็นการสื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ขาดตรงนั้นหรือเปล่า ให้คุณลองปรับเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากการที่คุณเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ ให้กลายเป็นคนที่สังเกตแล้วก็มองและเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นทำอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถมองโลกในแง่ดีได้มากขึ้นสำหรับใครนะคะที่ฟังคลิปนี้จบแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ครูมะปราง Power Inside Out พบพลังในการสร้างในตัวคุณ วันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ